ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโรงเรียนเทพพรหมิศึกษาต่อไปนะคะจะเป็นโรงเรียนมานิตานุเคราะห์ค่ะเชิญเลยค่ะ
กราบเรียนท่านคณะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงณัฐธิดาแก้วจันทร์ มาจากโรงเรียนมณิตานุเคราะห์ วันนี้ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงอาทิตย์อับแสง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างาม ยามอยู่เคียงคง สุริยาแสงส่อง ปวง ชีวิตในโลกดำรงเริงใจ รักกัน วันห่างไปไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน ไกล กัน พาพันใจครวญ ร่างกายทรุดโทรมทุกส่วน จิตใจร้อนรวนแรงอ่อน รักเอ่ย เลยปรับอาวรณ์ ค่ำคืนฝืนใจไปนอน ยิ่งดูเหมือนฟอนไฟหล่น ที่ว่าสาม ยามห่างดวงกมล สุริยามองมน ปวง ชีวิตในโลกอับจนเสื่อมสาม หวังคอย คอยเฝ้ามองยัง จวบจนที่ว่าเรื่องงาม สุขความรักยังคืนคง จวบจนที่ว่าเรื่องงาม สุขความรักยังคืนคง ขอบคุณค่ะ
พอพอถ่ายผมเทีย